เราจะมาเริ่มต้นกันที่น้ำพุเทรวีนั่นเอง เราโยนเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคนมันเยอะมากจริงๆ ร้านคาเฟ่ก็แบบดีเจ๋งมาก อันนี้ก็มามาตามจาก Instagram นะคะ เดี๋ยวจะถามเขาเกี่ยวกับเมนูแบบ special menu วันนี้มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ซึ่งเราอกหักมาหลายร้านแล้วเพราะว่าสุดท้ายร้านแรกคือ the best pasta ฮัลโหลค่ะทุกคน welcome back to Vlog with pui นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่อยู่ในกรุงโรมอิตาลีนั่นเอง ซึ่งนี่นะคะตอนนี้เช้าแล้วเราจะมาเริ่มต้นกันที่น้ำพุเทรวีนั่นเองโอเคเดี๋ยวปุ้ยจะมาโยนเหรียญนะคะอธิษฐานให้ได้กลับมากรุงโรมอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยนะคะ เปิดคลิปแบบรวดเร็ว นี่แม่น้ำเทรวีนะคะ เอ้ยแม่น้ำน้ำพุโอเค เดี๋ยวเราไปโยนเหรียญกัน เนี่ยค่ะ เรากำลังเดินไปกันแบบ real time จะไปโยนเหรียญอะ
ก็ลงนู้นปะ
เออ ลงทางไหนได้บ้างวะ คนเต็มเลยอะนี่ขนาดเช้าแล้วนะ โอเคค่ะทุกคน นี่คนนี้เขาโยนเหรียญแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะโยนมากนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่าถ้าโยนเหรียญหนึ่งครั้งอะคือเราจะได้กลับมาโรมอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าโยนสองสองครั้งเหรียญที่สองจะได้ตกหลุมรักกับคนอิตาลี แล้วโยนเหรียญที่สามคือตกหลุมรักกับคนอิตาลี แล้วแล้วก็แต่งงานที่อิตาลี เออ แต่ปุ้ยขอโยนเหรียญเดียวพอนะ ไม่เอาอ่ะพักอิตาลีก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาโยนเหรียญกัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนิดนึง เออ โยนแล้ว <laughs> เย้ โอเคคนคะเราโยนเหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคนมันเยอะมากจริงๆ เออ <laughs> จะบอกว่าเหมือนแบบเขาบอกว่าถ้าโยนเหรียญนะโอเค ที่นี่นะ แต่ไม่ควรลงไปเล่นน้ำ
ห้าร้อยยูโร
เออ เพราะว่าพี่มิ้นในช่องพี่มิ้นนะเขาบอกว่าห้าร้อยยูโรนะคะทุกคนแบบคือถ้าคุณอยากเล่นตรงน้ำพุนี้นะคะ ก็เตรียมเงินไว้เลยห้าร้อยยูโรถ้าอยากเล่นนะ เออ แต่ว่าเราก็ไม่ควรไปทำแบบนั้นนะคะ แต่ปุ้ยชอบมากเลยมันเหมือนแบบวิวมันอลังการมันใหญ่มันแบบเรายืนมองเราซึมซับเราแบบเสพ art อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดูดีมากนะคะ ซึ่งนี่ขนาดเรามาเช้านะคะทุกคนคนเยอะจะบอกว่าคนที่เนี่ยเยอะทั้งวันทั้งคืน เออ จะเช้าจะยันมืดเยอะตลอดนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นทุกที่เลยที่โรมร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ คนเยอะตลอดเวลานะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวปุ้ยมาถ่ายบรรยากาศสวยๆ close up ข้างในให้ดูกันนะคะทุกคน ทุกคนหลังจากที่เราโยนเหรียญอะไรเสร็จนะ จริงๆข้างๆนี้ก็เป็นเอ่อน้ำพุเทรวีนะคะ ปุ้ยก็เดินเข้ามาหน่อยนึง ก็จะเจอร้านนี้นะคะ คาเฟ่ คาเฟ่ something นะคะ อ่านไม่เป็นไร
สำเนียงฝรั่งเศสอะ
ก็นั่นแหละค่ะ เราจะมาเปิด breakfast ที่นี่นั่นเองนะคะ แล้วเราจะกินครัวซอง เราจะกินกาแฟนะคะ จริงๆอ่ะถ้านั่งในร้านเราก็ได้โต๊ะเลยแต่ไม่ค่ะ เราจะนั่งข้างนอก ถ้าเป็นไปได้เราจะแบบนั่งข้างนอกตรงนู้น แล้วก็ดูวิวน้ำพุเทรวีที่มี tourist เยอะๆนั่นเองนะ
นั่งดู tourist ค่ะ
นั่งดู tourist เออ แต่มันสวยมากทุกคน ร้านคาเฟ่ก็แบบดี ตอนเช้าก็แบบ
ไวที
อากาศเย็นๆเนาะเธอเนาะ แบบแดดอ่อนๆหนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะ เลิศมาก เดี๋ยวรอก่อน ว่าเราเราจองมาแล้วเราจะกินอะไร <laughs> มีในใจแล้ว
Tiramisu เฮ้ยแต่อันนี้ก็น่ากิน
เออครัวซองอะเนาะเธอ นะคะทุกคนได้แล้วเราสั่งครัวซองช็อกโกแลตแล้วก็ two คาปูชิโน่นะคะ น่ากินมากๆเลย รอนานอยู่นะ
คนเยอะอะ
นี่นะคะ เดี๋ยวพวกเราขออนุญาตไปเติมพลังกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของฝากที่ตลาดดอกไม้นะคะ ทุกคนก็กินเติมพลังกันก่อนแล้วเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นอีกประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนะคะ ก็ไปนะคะ ขอ enjoy breakfast ก่อน <laughs> บ๊ายบาย ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นขายพวก หนังสือพวกโปสเตอร์ต่างๆนะ สวยมากเลย สวยมากรูปภาพต่างๆ เกี่ยวกับกรุงโรมนะคะ อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นก็หนึ่งภาพแล้วก็สามยูโร เออ สวยมาก เป็นเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงตลาดดอกไม้ มันก็จะมีแบบหนังสือทำอาหาร ปฏิทินหรือเปล่า ไม่รู้ เออ น่าจะใช่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นของที่ระลึกได้ หรือนี่ magnet นะคะ ใครแวะมาก็ซื้อเก็บไว้ก็ได้นะคะทุกคน เป็นที่ระลึก ปุ้ยก็เพิ่งซื้อโปสการ์ดไป นี่อันนี้ก็โคลอสเซียม ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ปุ้ยก็อยู่ที่ Zara ที่โรมอิตาลีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น Zara ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีสี่ชั้นเลยเห็นไหม ใหญ่มากๆอันนี้ก็มามาตามจาก อินสตาแกรมนะคะ ซึ่งแบบทุกคนนี่ ไม่รอแล้วช้อปปิ้งต่อ <laughs> คือแบบเราไปอยู่ไหนมา hello เราก็เดินผ่านไปผ่านมาทั้งที่มันใกล้บ้านเรามากนะคะทุกคน oh my god ให้ดูอีกที สูงมากนะคะ หลายชั้นมาก เอาจริงป่ะ เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม ที่ลอนดอนก็สี่สี่ชั้นเหมือนกัน ไนกี้ก็สี่ชั้น เออ อันนี้ก็แบบกรุงโรมเนาะเขาก็มีอะไรแบบดีๆอยู่นะ โอเค ไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไป Spanish Step กันนั่นเอง โอเคค่ะทุกคน ค่ะ เป็นดูโอ เดี๋ยวซื้อกันแล้วก็ส่งเขาเรียกนะ ใส่ลงสนามบิน แต่งตัว เฮ้ย เธอน่ารัก คือแบบ so cute อะค่ะทุกคน นี่จะจัดตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่เพื่อนอาจจะใส่คุ้มกว่าเพราะเพื่อนอยู่นี่ไง ไอเราจะกลับไทยแล้วแต่เราก็กิเลสเนาะอยากได้ สวยค่ะ สวยแม่
ลองเอ็มเผื่อใส่เป็นเดรส
อืม อืม แต่เธอตัวเล็กอะ
แม่แต่แขนก็ดีอยู่นะ
อืม ค่ะทุกคนตอนนี้ปุ้ยมากิน เอ่อเขาเรียกนะไอพิซซ่าสามเหลี่ยมอะที่ร้าน Trapizzino นะคะ ข้างหลังนี้มาตามรีวิวล้วนๆเลย <laughs> เพราะว่าเห็นทุกคนแบบมาทีก็คือต้องมากินแบบไอพิซซ่าสามเหลี่ยมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่าอร่อยไหม เดี๋ยวจะถามเขาเกี่ยวกับเมนูแบบ special menu วันนี้มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะ take away แล้วก็นั่งกินชิลๆไม่ก็เดินกินไปเรื่อยๆนะคะ คนเยอะมาก โอเคค่ะ เพื่อนจะล่อเจลาโต้ไหม เราต้องมาดูกัน <laughs> จะกินไหม เออเออหรือเราจะนั่งล่ะ อ๋อ นั่งข้างหน้าเนี่ย ไอ้สองคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากะจะนั่งตรงนี้นะคะทุกคน Thank you นี่นะคะได้แล้ว อันนี้ของปุ้ยเป็น chicken ของวิวเป็นเป็นเป็นเนื้อนะคะ
อาจจะไม่ต้องกินหมดก็ได้แม่กินให้รู้รสกินแค่ไส้มันอะไรเงี้ย
โอ้ น่ากินมากๆทุกคน เดี๋ยวขอต้องลองชิมก่อนนะว่าเป็นยังไง
ฉันเก็บบินด้วยก่อน
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ
กัดเข้าไปเลยแม่ทั้งทั้งแป้งทั้งบีฟ
อืมเออไก่อร่อยเอาจริงปะเหมือนไก่แบบข้าวไก่กระเทียมอะ อร่อยปะ
อืม
เหมือนข้าวไก่กระเทียม
อืม
อันนี้บีฟอะไร
เหมือนโบโลเนส
โอเค ก็ทำกันเลย
ก็เอากัดกัดข้างหน้าไปแม่ก็กัด แม่ต้องกัดมือด้วย
อืม
เหมือนกันนี่
อืมอืม อร่อย
อืม
เข้มข้นเข้มข้นนะคะทุกคน ก็ถือว่าต้องแนะนำเนาะเออให้มาลองดีแล้วก็แป้งก็ดีด้วยทำสดๆใหม่ๆอร่อยมากนะคะทุกคน
มา Italy ก็ต้องมาลอง
เอ้ยเอ้ย ทุกคนเพิ่งมันมาตอมมือนะคะ สงสัยหวานเกินไป โอเค เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตลาดดอกไม้กันไปซื้อของฝาก ค่ะทุกคนเนื้อก็จะแบบรสชาติเข้มข้นมาก แล้วก็มีเอ็นด้วยโอ้แล้วก็ไก่นะคะ ก็จะแบบเหมือนข้าวไก่กระเทียม เออ นั่นแหละ
มาลองค่ะแป้งดี
อร่อยมากอร่อยมาก แป้งดีมาก ทุกคนเรามากินที่ร้านนี้นะคะ ซึ่งได้เรท สี่จุดแปด คะแนนเลย ดีมาก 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 อร่อยไหม confirm ว่าเหนียวหนึบ แล้วก็แนะนำให้มานะคะที่นี่ the best the best มากทุกคน อันนี้เป็นรสอะไรนะ คาราเมล
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่กับช็อกโกแลตนะคะ แบบดีมากทุกคนคือแนะนำจริงน่าอันนี้น่าจะชื่อร้านปะ
เจลาเทเลีย
เออ แล้วก็นี่นะคะ น่าจะใช่นะคะเนี่ยชื่อร้าน the best อ่ะนั่งเลยเธอ นั่งนั่งข้างหลังไหม ขอกินต่อไม่รอแล้วนะ
นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวเดินต่อ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็แต่จริงๆไอ้ร้านไอติมเมื่อกี้ใกล้กับตลาดดอกไม้มากนะคะ เดินมาไม่ถึง ยี่สิบเก้า ก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งนะคะ วันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมาซื้อของฝากกัน แล้วก็พูดว่าจะซื้อพวกทรัฟเฟิลอะไรเงี้ยไปกินกับแครกเกอร์นะ แล้วนี่เราก็มาช็อป เดี๋ยวว่าจะซื้อเส้นพาสต้าด้วย โอ้อยากกินไปหมดเลย นี่แหละค่ะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะว่าวันนี้ปุ้ยกับวิวจะได้อะไรกลับไปที่ลอนดอนนะคะทุกคน ไม่สามารถซื้อเกิน ร้อยมิลลิลิตร ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรนะเธอที่โรยแบบ
Balsamic vinegar
balsamic vinegar นะคะ ที่โรยสลัด แล้วก็มีซอสทรัฟเฟิลต่างๆนะคะ หลากหลาย โอ้สงสัยไม่น่าจะได้ซื้อแล้ว เพราะว่ามันเกิน ร้อยมิลลิลิตร เนาะนะคะ ก็ยังไม่จบนะคะ ซื้อไปแล้วปวดหัวมาก แต่ก็นั่นแหละค่ะประสบการณ์เนาะเขามีหลากหลายแล้วคนที่นี่ขายเก่งมากทุกคน แต่เรามาเจอร้านนี้นะคะ ขายราคาถูกกว่าร้านพี่แขกเขาอีกนะคะ แต่แบบโอ้ปังอะแต่จะบอกว่าปุ้ยอะซื้ออันนี้เพิ่มนะคะ ที่เป็นเห็ดไซส์เล็กจะได้เอากลับได้ง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ ถูกกว่าสามปอนด์ <laughs> เอ้ยสามยูโร นะคะปุ้ยจะบอกว่าที่เนี่ยนะคะ เวลามาซื้อของอะราคามันมันตั้งก็จริงแต่เราสามารถต่อรองราคาได้นะคะ ว่าแบบเราซื้อเราซื้อเยอะซื้อเพิ่มแล้วแบบขอลดหน่อยเออร้านนั้นให้น้อยกว่าจริงๆนะอะไรเงี้ยก็แบบลองดูนะคะ ทุกคนก็ต้องไฟเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีที่สุดเพราะจริงๆแล้วอะตอนแรกปุ้ยซื้อทรัฟเฟิลใช่ไหมที่มันเป็นแผ่นๆอะร้านนั้นอะมันตั้งราคายี่สิบห้ายูโรแล้วปุ้ยต่ออะไรเงี้ยเขาก็ลดให้เหลือยี่สิบแล้วปุ้ยก็ซื้อสี่อันเหลือสี่สิบตอนแรกเขาจะคิดสี่สิบห้าปุ้ยบอกว่าเออถ้าลดให้ก็ซื้ออะไรเงี้ยเพราะเพราะจริงๆอะซื้อเยอะนั่นแหละ แต่ว่าแบบร้านเนี้ยไอ้ตรงที่เป็นเป็นแผ่นทรัฟเฟิลอะเขาไม่มีให้ลอง แต่ก็นั่นแหละแต่ขายสิบเจ็ดยูโรแต่ร้านพี่แขกคนนั้นตั้งยี่สิบห้ายูโร hello ซึ่งมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ปุ้ยไม่รู้นะว่าอะไรยังไงเดี๋ยวจะซื้อแล้วก็ลองกลับไปชิมนะคะว่ามันเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยว enjoy กันสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเพื่อนก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ เพื่อนเหมือนอยากจะซื้อให้หมดเลย <laughs> เพื่อนชอบมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินเล่นช้อปปิ้งอะไรกันต่อแล้วเดี๋ยว ไม่รู้จะไปโผล่ไหนอีกที่นึงนะคะ แต่ว่าเนี้ยที่แน่ๆเลยคือเราจะไปดินเนอร์ร้านพาสต้าร้านแรกที่เราไปกินนะคะ ซึ่งเราอกหักมาหลายร้านแล้วเพราะว่าสุดท้ายร้านแรกคือ the best pasta นั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวขอช้อปปิ้งต่อ ค่ะ ก็มากินร้านเดิม Hello Hello, hello.
Hello my friend อะไรเนี่ย
Super <laughs> okay something อ๋อนี่นะคะ วันนี้เพื่อน mix อะไรคะ
Pineapple apple and orange
ว้าว เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะอันนี้เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวๆ
บอกว่า super แปลว่า wonderful นั่นเองนะคะ
คิดถึงที่นี่แล้วกลับไปเราจะได้กินผลไม้
เพื่อนวอลแวร์แล้วค่ะ <laughs> วันนี้ต้องกลับแล้วอะเออ วอลแวร์แล้วหนึ่ง
อาทิตย์หน้ามาใหม่เหรอ
อันนี้หน้าแบบแอบแอบมา อุ้ย sorry accident accident ไปโผล่ที่
ปะ
Florence accident ไปโผล่มิลานหนึ่งอะไรอย่างงี้ เลิศสดชื่นนะคะ แนะนำเลยร้านนี้ super wonderful good fresh good price very good very nice <laughs>
Fresh every day Fresh every day fresh fresh every day
ทุกคนรู้ไหมถ้าทุกคนมาที่ตลาดเนี่ยนะ Campo de Fiori นะคะ ก็คือเหมือนแบบเขา <laughs> คือแขกก็จะแบบ very good very nice good price hello my friends <laughs> น่ารักดีนะคะโอเควันนี้เราเข้ามาที่ร้าน Butcher นะ Oh my god ดูสิข้างหลัง Oh my god hello <laughs> yeah <laughs> เนี่ยเขาทักทายน่ากินมาก Oh my god มันเป็นหมูแบบ ที่เขาหมักไว้นะคะ ซึ่งปุ้ยเคยดูมันแพงมากๆ แต่ว่าปุ้ยไม่รู้ที่นี่เท่าไหร่นะ ปุ้ยก็กินไม่เป็นด้วยมันคือ เธอมันเขาให้กินกับอะไรวะ
เอาก็ที่มันกินวันนั้นไง
แบบ cheese board เป็นอะไรเงี้ย
ที่ ฝรั่งเศส ใช่เป็น
อ๋อ ปุ้ยไม่ถนัด
แล้วแต่แฮม
ไม่ถนัดอาหารฝรั่งนะคะ ต้องถามเพื่อนตลอดเลย ให้เพื่อนสั่งตลอด <laughs> โอเค ให้เพื่อนช้อปปิ้งก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย นี่นะคะทุกคน ปุ้ยกำลังจะไปแถว Spanish Steps แถวนี้ก็เป็นย่านแบบขายของ luxury brand ต่างๆนะคะ ก็จะมีร้านอาหารคาเฟ่หรูหรามาเห่าอยู่แถวนี้นะทุกคน ซื้อไหมคะ ซื้อไหม ไม่ ซื้อ
Not a big fan of
I'm not a big fan โอเคงั้นเราไป
ทง
Spanish Steps กัน นะคะเพื่อนบอกว่าคือ Spanish Embassy นะคะ มีทหารทหารเฝ้าใดๆเอนติโน่นะคะทุกคนสีชมพูสวยงามมากเลย คนตอนนี้เราข้างหลังปุ้ยก็คือ Spanish Step นะ ซึ่ง tourist เยอะมาก expectation กับ reality คืออะไรก่อนแล้วนี่ก็คือน้ำพุตรงข้างหน้า Spanish Step นะคะ โอเค คือตอนแรกอ่ะ เราก็คิดว่าคนมันจะน้อยเหมือนในรูปเนาะ แต่ดู อ่ะให้ดูข้างหลัง ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนคือถ้าเรามาเที่ยวโรมคือทำใจไว้ว่า มันคือเมืองของ tourist นั่นเองนะคะ เพื่อนเพื่อนถึงขั้นกับแบบ oh my god อะไรวะ ก็นั่งท้อเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็มาให้รู้นะคะ เป็นประสบการณ์ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เพราะว่า memory ในกล้องปุ้ยเต็มแล้วนะคะทุกคนก็ย่านนี้ก็เอ่อแถว Spanish Steps มันก็จะมีช็อปแบรนด์เนมร้านอาหารหรูๆเยอะนะคะ เหมือนถ้าอยู่ลอนดอนก็เปรียบเทียบเหมือน New Bond Street นั่นเอง เออ ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนพวกเราก็คงไปกินร้านแบบหาร้านอาหารกิน มื้อหนึ่งก่อนที่จะนั่งแท็กซี่ไปเอ่อสนามบินวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของพวกเรานะคะ ก็ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราหาดินเนอร์กินไปเอาของที่โรงแรมนั่งแท็กซี่กลับ แล้วก็เตรียมตัวบินนะคะกลับลอนดอน เออ หน้ามันหน้าดำคล้ำเกรียมเนี่ยแดดแรงมากนะคะ ก็โอเค ขอนั่งพักแป๊บนึงนะคะนี่แหละเธอ Spanish Step แล้วก็มีเพื่อนๆมาเยอะด้วยนะคะ แบบไม่ได้นัดหมาย
ครอบครัวเต็มเลยค่ะ
ครอบครัวเต็มไปหมดเลยนะคะ มาถ่ายรูปก็ทำใจไว้เลยว่าจะมีคนอื่นติดไปด้วยนะคะ ต่อให้ลบยังไงก็ลบไม่หมดนั่นเอง ต่อให้มาเช้าหกโมงครึ่งก็มีคนมานั่งรออยู่ดี
เออ
ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะทุกคนเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็อาจจะถ่ายอะไรเล็กน้อยมาให้ดูนะ แต่ก็ขอปิดคลิปเผื่อไว้เลยเผื่อแบตหมดนะคะ ก็โอเค ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Vlog with pui ด้วยนะคะทุกคน ก็ทริปต่อไปจะเป็นที่ไหน
รอติดตาม
รอติดตามเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะแม่